โอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปิ้งหนูปิ้งหนูพี่น้องมื้อนี้ เมนูเฮามื้อนี้ นี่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  หนังให้จะโพงจะไหม้จังหน่อยพี่น้องมีเป็นเพ้อเพราะว่าเฮามีได้นั้นเวลาเฮาก็หนีบแกบๆออกพี่น้องเอ้ย เฮาซีอ้อหนังมองมันดำๆนะเฮาต้องการให้มันสุกข้างในมันกรอบๆอ่าพี่น้องโป๊ ปาที่โทพี่น้องเอ้ยเป็นแต่แซ่บ ปิ้งกินดีเดาะไอ้พี่น้องเอ้ยมีได้ลาบได้ก้อยเพื่อได้เมนูมื้อนี้นะ ปิ้งหนูดีดอก โอ้ยเป็นแต่แซ่บน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย ท่านกระแดงคักกระเดาะ อืม อืมเอาทั้งห่างมันเซอร์พี่น้อง มันสุกคือมันสุกเถิดโถถึงนะโอ้ย อืม เป็นแต่แซ่บพี่น้องเอ้ยปิ้งหนูมื้อนี้หังมีได้ท่าประแดะ ไม่ได้มีได้ท่าประแดะเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะปิ้งหนูแต่ซื้อมันยามันเสรสชาตินะนะยามันเสกึ่นกึ่นธรรมชาติของหนูนะ ก็เลยมีเอาประแดะมาทา โอ้สุกแล้วพี่น้องเอ้ยสุกแล้วสุกแล้ว นี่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 พี่น้องสุกแล้ว มันจวดจวดพี่น้องเอ้ยบุญผู้ โอ้เป็นแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บพี่น้อง โอ้โหกิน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 วันนี้พี่น้องกินกิน สวัสดีครับพี่น้องป้องไปไอ้ไส้ยิงก้าทักทายสบายดีไปทั้งพี่น้องฝั่งซ้ายสปปลาวเฮาพี่น้องทางโซนยุโรป ออสเตรเลียโซน สหรัฐอเมริกา ประเทศไทยเฮาแล้วก็กูมองกูแจกูมองกูบอนพี่น้องเอ้ยช่วงนี้โควิดกำลังเฮาเมืองไทย ระมัดระวังตัวเด้อพี่น้องเด้อเพื่อก็ดีผู้อยู่เคอ หรือว่าผู้อยู่จุดเสี่ยง ไปซิเลอมาซิเลอกะเฮินยืดอก พกหน้ากาก เดอะแมสนะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มากินข้าวแรงพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องกินข้าวแรงน้ำตะดุย โอ้ปิ้งหนูละลาพี่น้องเอ้ยไม่มีเพ้อมื้อนี้ ปิ้งหนูละลาละท่าประแดะก็ยามัน สีสีกึ่นนะนะ ยันยันกึ่นหนูมันเห กึ่นหนูมันออก สำหรับผู้มักกันนะพี่น้องคันผู้มีมักเพิ่นก็กุยอันสำหรับตะดุยนี่สิโย โอ้โห ปกติแหละ สูตร สวาได้พี่น้องเอ้ยปกติหนูนี่แต่มื้อนี้หักเอ็ด ปิงละลาซะก่อนกินกับ นี่นี่พี่น้อง แจ่วมะเกาะ ละลาคือกันไม่มีเพลอ มีมะเกาะกับน้ำปลาแดะหน่อยนึงเพื่อว่า ปลาแดะ <laughs> มากนะว่าไงก็ดีแต่ว่ามีท่าเซินตัวหนู ยานั้นมันมันมีหอมนะพี่น้อง อ่ะหัวไหลยาห้างพี่น้องเลย น้ำลายแตะนะอืมพี่น้องนี่ โอ้ย อือหือพี่น้องเอ้ยนี่ ปิ้งล้าๆทาเกลือพี่น้องเอ้ยมีได้มีเพลอ มีต้องซื้อเพลอมากมายแนวแซ่บอ่านติบข้าวเดี๋ยวนี้นี่พี่น้อง กินข้างโซนโกยคือเก้าพี่น้องเอ้ย แซ่บคือเก้า ได้เวลากินแล้ว <laughs> ว่านนี้ไปหาปลาวานนี้พี่น้อง <laughs> ไปหากินนั่น แปะสะ ยังมีแมนดอนแปะสะอันพันผักพันยาคือเก่าหนังแปะหนองสากิน <laughs> ยังไม่ได้กินนะพี่น้องเบิ้งมันโอ้ยจักขี้ตมจักเปลือพี่น้องเอ้ยหลายอย่างหลายแนวก็เลย ถ่ายแค่บรรยากาศเธอพี่น้องเบิ้งมื้อนี้ ได้เวลากินมื้อนี้มาพี่น้องมากินนี่ แซ่บๆอืม ปิ้งหนูล้าๆจ้ำแจ่วมะเกาะแจ่วปลาแดก กินก็มากระแตแห่ ภาษาผู้ไทยพี่น้อง ภาษาผู้ไทยฮ้อง มากระแตแห่ มื้อนี้มีแต่สดน้ำปั๊มต้อนพี่น้องเอ้ย โบ้ขาโตยพี่น้องเอ้ย ผู้เขาเลี้ยงหนูก็จน ดัง เราเอ็ดคลิปเกี่ยวกับหนูเลี้ยงหนู เป็นหนูเงินล้านไปแล้วผู้มือนี้ หนูก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพื่อแล้ว ยีหรือว่าเนี่ยเรื่อง <laughs> นี่หลังคนนะนะพี่น้อง มีเอาไปเนาะผู้มีมากสำหรับคนมากกะ มากเพิ่มมากมัน <laughs> คือกันกับคนมีกิน น้องโง่น้องควายแล้ว ผู้กินผัด คัก ผู้มีกินผัดวิ่หัว เป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเอ้าสำหรับผู้มักคือจะดุย ขาตุย <laughs> แซ่บครับน้องเอ้ย คือเนื้อไก่มากหนุ่มหนุ่มก็เนื้อไก่หลายเท้า แซ่บพี่น้องเอ้ย จากมื้อยังเอ็ดคลิป สัวหนู ตะกี้ตอนยังน้อยๆพี่น้อง พรบอาวุธปืน ยังมีเข้มข้นคือกูมือนี่ สงไอ้กอไผ่เป็นมะขี ไปยิงหนู ใส่ปืนแก๊ปได้ตะกี้พี่น้องอันนี้เว้าพื้นอดีตได้พี่น้อง ยิงมาบาง เป็นกระสอบ หนูนะมันหลายตะกี้นะ มากลางคืนหกทุ่มตีหนึ่ง เมาเทิน เผาคนล้นปี ต้มสัว อ้อมโผน เอาแต่ขี้แก้มันเนาะ จะต้มสัว โอ้ยแซ่บ เบิดเย็ด ตะกี้ยะ คู่มือนี่ก็ มีได้แล้ว เสียงปืนดังปังมันจะโยก ฟ้าวลี <laughs> เขาพรบควบคุมแล้วคุมือ ควบคุมเหมือนอาวุธปืนปืนแก๊ปนะ ตำรวจจับ ผิดกฎหมายบ้านเมืองก็เลย มีไซส์แล้วคุมือ แล้วหนูก็ไม่ได้ไปการเนี้ยอีกคุมือนี่ ไปนะฟาร์ม <laughs> อืมแต่พี่น้อง สำหรับมองเลยที่ไอ้ เพิ่นมีฟาร์มแต่มองเลยที่ยังเป็น ถงกว้างมีป่ามีดง ก็พอได้เสื้อแหว เสื้อแหวเสื้อ โบง หักบ้านผู้ค้าเสือ เยี่ยว เยี่ยวเอาไป <laughs> อันผู้ขยันเสื้อก็มีอยู่ก็พอได้อยู่ อาทิตย์สองอาทิตย์จังพอดักตัวนึง <laughs> บางหมานนะพี่น้อง อันนี้ก็หากินเป็นในถ้วย <laughs> ก็คือ ในตลาดนั่นแหละตลาดเอ็นนี่เหรอมันมันมีอะไรมีแล้วมันอึดเลยพี่ละบ้านผู้ค้าน่ะหนูพี่น้องครับ สั่งซื้อ แซ่บ สั่งซื้อที่เขาเจ้าเลี้ยงนะ ที่เขาเจ้าเลี้ยงหนู ก็ขอซื้อน้ำเขา เยอะก็ไปขอซื้อเอา อืมแซ่บไม่ได้ไปหาการหายัง เท่าและหูตาก็ไม่ได้ดีเลยพี่น้องเอ้ย อืม นี่ไปตามสายพี่น้องเอ้ย มาเด้อ แซ่บครับพี่น้องปิ้งหนูแล้วล่ะข้าคือ จำเจียวไปแล้วกินกับมะกะแตแห่ ภาษาผู้ไทยว่ามะกะแตแห่หรือว่ามะโทแห่ มะโถแลบ่ <laughs> จักเขาว่าเรื่องภาษากลางไม่รู้จัก แต่บ้านคอยหอมากระแตแห่ <laughs> แซ่บครับ บุ๊บ เบิดเย็กแล้วพี่น้องเอ้ยได้กินปิ้งหนูไหม ครับครับครับพี่น้อง จำเจียว เอาละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ตื่นเข้าสักก่อน เข้าตีคอโอ้ยยังแสบอยู่เอาจะคำก่อน เอาละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ขออนุญาตบัตรคำขอจบคลิปลงซ้ำนี้ขอบคุณขอบมกขอบเจอเอ้ยไอใจยิงหามกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ปักโฮซิเคอร์ <laughs> ภาษาด้วย อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวแซ่บนอนหลับหาเงินได้มันหมานมีให้เจ็บมีไข้เอ้าอยู่ดีมีแห้งครับผมขอบคุณครับ